สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะผม บรรยากาศช่วงสี่โมงสี่สิบนาทีครับนะครับ บรรยากาศช่วงแลงๆครับ โอ้เจ็บมือ หักไม้มื้อนึงเจ็บมือเลยพี่น้อง ไม่หวังอาบน้ำหรือบ่ อ๋อ เอามื้อแลงมาม่วนนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศแลงๆครับขี้ฝุ่นหลายนะครับ โอ้เจ็บมือเลย ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ อ้าวสร้างพะโล สองสาวเฮ็ดหยังน้อสองสาวเล่าเรื่องหยังน้อ
เฮ็ดนี่ล่ะเฮ็ด
โอ้ย
ตาคดี
น้องลำไย
สวัสดีไอ้กันชัย
เออผุดป๊าดตำประตูฝน อากาศดีเย็นสบาย ซาวนา
เฮ็ดน้ำยากับปู
ทางนี้ก็ โอ้ตีนไก่
อันนี้เฮ็ดน้ำยาคุณแม่ค่ะ
โอ้
คุณแม่บอกว่าให้สับขาไก่ให้แม่ว่าซั่น
อืม
หมูสับ
อุ้ย ผู้ใดเกาะ เยี่ยมแล้วเนาะแบ่งไฟแล้วได้เงินเนาะบอกแล้วแม่หนุ่ยจะต้องดีใจ
แม่เพิ่นไปนำเนาะ
แม่หนุ่ยเราดีใจเปิดๆสี่ห้าหมื่นบ่อยู่ดอกมื้อนี้
ไม่ใช่หนุ่ยแต่งของซอยเด้เลยผ่านมาเนี่ย
เออแม่นบ่
แต่งของลงรถซอย
ทีหลังเจ้าก็อย่าไปขัดไปห้ามเลาแม่หนุ่ยมีแต่ร้ายเลา เลาหาเงินเพื่อครอบครัวคือหยังนี่ <laughs>
การโลใส่ครับ
ฮะ เลาหาเงินเพื่อครอบครัวว่าซั้น บรรยากาศช่วงแลงๆครับ
มาแล้วบอกอุ้งอิง
โอ้ยังครับมื้อแลง จักหน่อยพู้นล่ะ มืดๆพู้นล่ะพ่อ มาแต่อุกอ่างอะนั่งอยู่หั้น อุกอ่างนั่งพับผ้าอยู่นั่น ป๊าด แจ๋วหลาย ป๊าด ลูกสาวข้อยมานอน บักปันนอน อืมฉันหลงก็นอน บรรยากาศนะครับ อุ้ย เห็นแล้ว ถ่ายไปหลายคลิปแล้ว พาไปเบิ่งพี่น้อง อ้าวแผนกขนไปใช้เหมิด ฮะ เอาเขาคือว่าได้รถใหม่ไปถ่ายเหรอ โอ้ เอาเอา ถ่าย
ใส่สามกับถุน
ฮะ
สามกับถุนที่รถคันนั้น
อ๋อ เอาโอเค สู้ๆเดี๋ยวเลี้ยงน้ำ
จ้า
เลี้ยงเลี้ยงสองคนนี้นะ อ้าว สวัสดีครับ น้องอุ๋งอิง
สวัสดีค่ะ
อุ๋งอิงเป็นยังไงบ้างอุ๋งอิง
เมื่อยเมื่อยค่ะ
โอ้ยเมื่อยเมื่อย นอนไหนวันเนี้ย
รถบัสค่ะ ก็จะลงรถค่ะ
อ้าวเสีย จอดไหนเสียวันนี้
รถฝนตกยันยุบลงรถ
เอาด่างมันคือโพ
ยังว่าโพเอานี่ลงเอา
ปิดได้ปะล่ะ อ๋อ
เอาลงเอา แต่ว่าหนาที่ฝนตกเฮ็ดจังไดบุ
สวัสดีครับเสีย เสียไก่นะครับ เจ้าของลานมันพันกว่าไร่นะครับ <laughs>
เป็นร้านมันบอกว่าเป็นลูกน้องคุณดอก
กับบรรยากาศนะครับ หามามวนน้ำกันเด้อพี่น้องครับ วันนี้สนุกกันแน่นอนครับ ปลอดโปร่งครับ ไม่มีฝนครับ ไม่มีฝน ผมมีฝนพี่น้อง เบียร์เย็นแล้วนะครับ เบียร์เย็นแล้ว หาพี่น้อง อันนี้ อันนี้มันบ้านหยังนี่ บ้านหยังนี่ อ๋อ มันทางเหนือมันไปทางหัวกระไดเนาะ บ้านหมูมนครับพี่น้อง บ้านหมูมนนะครับ ไปไหนมาน้องดาว
ไปนอนศาลานั่นมา
นอนที่ไหน
ศาลาบ้านแม่ นั่นค่ะ
อ๋อ เขาก็ให้มึงนอน
นอนเบิดทุกคนได้พอ
เอาติ บรรยากาศครับ พูดพี่น้องครับ Two Move S บรรยากาศครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เริ่มมาปูสาดแล้วพี่น้องนะ สนามกะแข็งครับดินนั่นนี่แข็งอยู่ อ่ามาปูมาปู ปูเลย ปูใกล้ๆเลยนู่น ไปอีกไปอีกเข้าไปอีกพุ่น ใกล้ๆนู่นมันไกลโพด
ไปโพดเนาะ
เออ
จะมาเบิ่งหยังใหญ่
อืม
จะมาเบิ่งอุ๋งอิงจะสิมานั่งเบิ่ง
เบิ่งอุ๋งอิ๋งก็ต้องนั่งใกล้ๆ
เบิ่งพระเอกกันใช้ก็ได้
เออเบิ่งกาชัยนี่บ่ต้องปู เข้าเข้าไป
ตัวจริงคือรูปหล่อ
เข้าเข้าไปหลังฮ้านโลด
ตัวจริงรูป
ยังไม่ผิดนะนี่พอดีนี่ นี่พอดีเลยนี่เนี่ย
บอกเราเบิ่งไว้เฮาแล้วนี่
เออ เดี๋ยวสิเบิ่งไว้ให้ยังมาอีก
มาลีเบิ่งในกล่องแล้วโหลด
อ้าวนี่
โอ้ยเฮาแต่คนนี่สามบ่เป็นสามสิบคนเป็นบ่
จักคนเกาะ
สามสิบ
สามสิบกับปูนี่อีกสามสิบบ่พอดอกสาดพื้นเดียว อ่า
ที่เหลือก็ยืนเอารถ
ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ต่อกันเลย เออ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะ
เออ นั่นละแจ๋ว คนสิหลายบ่มื้อนี้
หลายจ้า
มาพมันน่าจะให้ เออสาดสามสิบคนพะนะ โอ้หาแดกดาก สามคนก็พอว่าอยู่ อันนี้นั่งได้สามคนเนี่ย อันนั้นก็นั่งได้หกคน
ไอ้ตอกเลย
ตอกบ่อยู่ดอกตะปูซ้ำนี่
เนี่ยอยู่ก้อนเอ้ยบังข้างลำโพงมันต่ำนะอก
หาเอา แม่นอยู่นี่กลางพอดี เอาม่วนๆอู้รักทักษิณ สุดยอด พี่ทางนี้กำลังมาปูเพื่อนครับพี่น้อง ม่วนๆครับมื้อแลงเอ้าขอบคุณทุกกำลังใจ อิหยังอีกผู้ใดเป็นหยัง กระเทยเฒ่ามาแต่ไสอีก อีนายอีห่ามึง เออ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ